พบกันด้วยนะครับกับช่อง No Name Plus Car Banana ให้เรื่องรถเป็นเรื่องกล้วยๆ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ รถที่หลายๆคนรอคอยนะครับ นั่นก็คือ E-Class Diesel เอ เอ็ม จี คันนี้ใช่ครับ วันนี้ดุกมาพร้อมกับเจ้า อี สอง สอง ศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี โฉม ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม รถปี สองพันสิบเจ็ด นะ เลขไมล์แค่แสนสองประวัติศูนย์ทุกระยะ ราคาเข้าถึงง่ายครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ได้ E Diesel เอ เอ็ม จี โรงงานสวยๆแบบนี้พร้อมใช้แบบนี้ไปชมกันเลยดีกว่าครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง โนเนม และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับฝากกดหน่อยนะครับกดหน่อยนะครับกดเลยครับพี่พี่ยังไม่ได้กดเลยกดเลย
สภาพนี้ก็มีมาไม่บ่อยอย่างที่ทุกบอกไปต้นคลิปเนาะ คงต้องรีบตัดสินใจกันนิดนึงถ้าใครหาอยู่นะครับอ่านี่น็อตเดิมไม่ขยับนะครับ สภาพสวยตัวถัง กริบกริบนะฮะ ห้องเครื่องเรียบร้อยดี นะฮะ เจ้านี่ก็มาพร้อมกับเครื่องดีเซล สองพัน ซีซี นะครับเทอร์โบเกียร์ออโต้เก้า สปีด นุ่มนวลขับสนุกประหยัดน้ำมันสุดๆ คนหาดีเซลเพราะแบบนี้แหละไม่ต้องกังวลแบตเตอรี่นะฮะกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า ประหยัดก็ใช้คำว่าถ้าเท้าเบาไปได้ถึง ยี่สิบ โลลิตรครับผม สวยๆแบบนี้เดี๋ยวไปดูภายนอกกันต่อเลยครับกับชุด เอ เอ็ม จี ครับผม คันนี้นี่สีเนียนกริบเลยนะครับ ตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกได้เลยนะฮะ อ่าชุดแต่ง เอ เอ็ม จี จากโรงงานนะครับ ออปชั่นเต็มนะ ไฟหน้าได้เป็นไฟ ไอ แอล เอส นะ ก็ไฟอัจฉริยะของ Benz นะครับผมเปิดปิดออโต้ปัดน้ำฝนออโต้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ เลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะครับ กันชนหน้า เอ เอ็ม จี เนาะกระจังหน้าแบบดาวจม นะครับผมสปอร์ตสุดๆมาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันแล้วก็กล้องรอบคันด้วยนะครับ สวยๆเลย ล้อคันนี้ยังสวยอยู่เลยอ่ะไม่มีคราบขี้เกลือแล้วก็ไม่มีรอยด้วยนะครับ มาพร้อมกับล้อ เอ เอ็ม จี ห้าก้านคู่นะขอบสิบเก้านะครับ ยางหน้าหลังไม่เท่ากันนะหน้าสองสี่ห้าหลังสองเจ็ดห้า ยางที่ได้ไปเป็นยางใหม่คู่หน้าเป็นยางปียี่สิบสองคู่หลังเป็นยางปียี่สิบเอ็ดนะฮะเป็นยางใหม่ตกปีนะใช้ได้ยาวๆเนื้อนิ่มๆเลยไฟเลี้ยวที่กระจกข้าง Panoramic Sunroof นะครับ สวยๆ แล้วก็มีระบบ Smart Key ที่มือจับทั้ง สี่ อันนะครับ เข้าออกรถง่ายเพียงแค่พกกุญแจไว้ที่ตัวเนาะก็วางกระเป๋าไว้ด้านหลังก็มาเปิดเอาได้นะฮะ สบายๆ ท้ายมี badge E สองสองศูนย์ ดี บอกว่าฉันเป็นดีเซลนะ แรงด้วยประหยัดด้วย diffuser หลังพร้อมท่อไอเสียออก สอง คันนี้ก็มีระบบเปิดฝาท้ายแบบเตะเปิดด้วยนะนี่ แหว่งเท้าเข้าไปด้านใต้นะครับเขาก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะฮะ ที่เก็บของสภาพเนียนๆครับนะฮะ เบาะหลังพับได้นะครับนี่มีก้าน พับเบาะให้นะครับผมหกสิบสี่สิบนะครับ แล้วก็ ช่องเก็บของ extra รถรุ่นใหม่ๆก็ ใช้คำว่ามียางอะไหล่มั่งไม่มีมั่งแล้วแต่รุ่นนะครับ โอเค ข้างนอกสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวไปดูภายในรถกันต่อเลยครับผม นะแล้วเราก็จะต้องมาเช็คตัว smart key ซะหน่อยนะฮะล็อกรถนะครับ นี่ มีเสียงแตรแล้วกระจกจะพับนะฮะปลดล็อกก็สอดมือลงไปนะครับ แล้วกระจกเขาก็จะค่อยๆกางออกให้ เปิดมาก็จะเจอกับการตกแต่งสีดำนะครับทั้งหนังทั้งลายไม้นะฮะแล้วก็มีแถบอลูมิเนียมคาดนะครับ หรูหราตามสไตล์เบนซ์ครับ ปุ่มปรับเบาะหน้า memory นะฮะแล้วก็ปรับเบาะด้านซ้ายได้ด้วย เครื่องเสียง Burmester นะครับนี่เสียงดีมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นล็อกรถปลดล็อกนะครับปรับกระจกต่างๆเปิดปิดฝาท้ายเนาะ ช่องใส่ของก็ เพียงพอต่อการใช้งานครับใหญ่ๆสวยๆ เบาะเนี่ย มีรอยยับนิดเดียวนะครับผมไม่ฉีกขาดนะฮะ สีดำสปอร์ตสวยๆเลยหรูด้วยเดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องกันครับผมกุญแจก็เป็นรีโมทใหญ่แล้วนะครับ ล็อกรถปลดล็อกเปิดปิดฝาท้ายนะฮะ ก็ขอวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทกันนะฮะ เสียงเครื่องก็ไม่ได้ดังนะครับผมหลายๆท่านที่ไม่เคยใช้ดีเซลยุโรปเนาะก็จะถามว่าดังไหม มันดังข้างนอกครับในรถมันไม่ดังนะครับจะบอกว่าเงียบเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ธรรมชาติเครื่องดีเซลเนาะมันต้องมีเสียงนิดนึงนะฮะเลขไมล์นี่แสนสองเข้ามาก็จะเจอกับพวงมาลัย เอ เอ็ม จี แบบนี้ท้ายตัดนะครับสังเกตง่ายๆเนาะ พร้อม Paddle Shift นะฮะ ปรับไฟฟ้านะขึ้นลงเข้าออกนะครับ คันเกียร์นะครับ เกียร์เก้า speed เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็ปุ่มบิดบิดไฟออโต้ปรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ปัดน้ำฝนนะครับ อยู่นี่นะครับพร้อมทั้งไฟเลี้ยว ก้านเล็กๆตรงกลางตรงนี้นะก็คือปรับพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ cruise control อยู่ตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับสำหรับกระจกมองข้างมองหลังก็ตัดแสงอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีที่ใส่แว่นตามาให้ ดูว่ามันเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างจำเป็นเนาะสำหรับใครที่ชอบใส่แว่นกันแดดนะแล้วก็ไม่อยากพกไปพกมาก็ใส่ไว้นี่แหละ Sunroof นะฮะลองเปิดกันสักหน่อยนะครับแล้วก็เปิดกระจกข้างบน ใครที่กลัวร้อนมากๆก็ไปติดฟิล์มเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะครับ ให้มันทึบไปเลยก็ได้ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ใช้มันบ่อยเท่าไหร่หรอก เพียงแต่ว่าต้องเปิดนะไม่งั้นขอบยางเสียนะฮะมีประโยชน์มากตอนไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับโอเคขอปิดก่อนแล้วกันตอนนี้ ร้อนได้ใจเหลือเกินนะฮะหน้าจอนะครับผมยังไม่ได้เป็น touch screen นะครับ ก็ปรับที่ปุ่ม command นะฮะช่องแอร์นะครับ modern สวยๆ ลายไม้สีดำนะฮะก็ตรงนี้เป็นปุ่มปรับแอร์แล้วก็ปรับระบบต่างๆนะครับอ่าเรื่องปิดอากาศวนๆจะได้เย็นเร็วขึ้น คีย์ลัดนะครับ Navi Rio นะฮะ media ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโทรศัพท์แล้วก็ปุ่มสถานะตัวรถกับ Setting นะครับแผงคอนโซลกลางยังเนียนๆอยู่เลยครับ สวยๆ ช่องใส่แก้วน้ำปุ่ม Command นะฮะอันนี้ Auto Start Stop เนาะปุ่มปรับ Volume เปิดปิดหน้าจอ แล้วก็ม่านหลังไฟฟ้า มีโหมดการขับขี่มาด้วยนะครับ ซึ่งใช้คำว่าเยอะเลยนะ Individual คือ Setting เอง Sport Plus ก็คือปลดแทบจะทั้งหมดนะครับผมปิด Traction Control ด้วยรถสไลด์ได้ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ใช้ในสนามเนาะอ่า Sport อันนี้แหละอยากขับสนุกให้กดตัวนี้นะครับ Comfort ก็คือ Standard แล้วก็ Eco เขาเน้นประหยัดน้ำมัน ใช้ดีใช้ง่ายนะฮะ ช่องเก็บของนะครับเอามีผ้าแถมมาด้วยนะฮะเดี๋ยวก็ดูสภาพมันก่อนนะครับ สวยๆ พร้อมใช้ครับ โอเค เบาะหนังเนียนๆนะฮะ แล้วเป็นหนังเรียบนะครับนะก็ให้สัมผัสที่รู้สึกดีมากๆนะครับ User Manual นะฮะโอเค พูดถึง feeling การขับขี่นุ่มนวลตามสไตล์เบนซ์นะครับ แล้วก็ไม่มีก๊อกแก๊กกุ๊กกักเนาะรถก็เช็คศูนย์ตลอดสภาพก็เลยค่อนข้างสมบูรณ์มากๆนะครับ แล้วดีเซลก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว ที่สำคัญคือ โฉมนี้ดีเซล หายาก ที่เป็น เอ เอ็ม จี นะ อ่าจะไม่ค่อยมีก็ใช้คำว่าใครดีใครได้ใครเร็วมาก่อนได้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพเบาะหลังกันครับผมครับก็นั่งสบายตามสไตล์ซีดานไซส์กลางยุโรปนะฮะที่วางขาก็เหลือสิบกว่าเซนแบบสบายๆเลยเกือบยี่สิบ นะครับ ช่องใส่เอกสารก็สภาพสมบูรณ์ดีนะฮะ มีช่องแอร์หลังมาให้นะครับ แล้วก็นี่ปลั๊กสิบสองโวลต์นะครับผม ถัดมานะครับ ม่านข้างแบบแมนนวลนะเราก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ได้เลย เพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับผมแล้วก็ บังแดดได้อีกในระดับหนึ่งนะฮะ เบาะหลังสวยๆจุดยึดเบาะเด็กก็สองที่นั่งนะครับผมซ้ายขวา ที่วางแขน พร้อมช่องเก็บของนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็ช่องใส่แก้วน้ำ สบายครับผม luxury ได้ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับ คือเป็นผู้บริหารมีคนขับให้นั่งก็ได้นะครับหรือซื้อไว้ขับเองก็ได้สวยๆดีๆแบบนี้กับราคาล้านเจ็ดแปดเก้าโอ้โห คุ้มมากๆครับก็พี่ๆเพื่อนๆเทียบกันได้ถ้าล้านเจ็ดแปดเก้าซื้อรถมือหนึ่งเราก็จะได้ญี่ปุ่นท็อปเนาะแต่ถ้าพอไปดูมือสองสภาพดีเราก็จะได้ยุโรปรุ่นท็อปเหมือนกันแต่มีไมล์แต่สำหรับดุ๊กดูว่าคันนี้คุ้มมากๆเดี๋ยวไปสรุปกันครับว่า อี สอง สอง ศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี คันนี้เหมาะใครบ้างครับเรียบร้อยกันไปครับสำหรับความสวยจัดของเจ้า อี สอง สอง ศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี คันนี้นะครับ ได้รถปี สองพันสิบเจ็ด นะเลขไมล์แค่แสนสองเช็คศูนย์ทุกระยะราคาล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันนะครับก็สวยๆแบบนี้เลย สภาพยางทุกอย่างพร้อมใช้นะครับอย่างที่ชมกันไปเมื่อสักครู่เนาะโอเคมาดูกันดีกว่ามันเหมาะใครบ้าง ใครอยากได้เก๋งยุโรปนะครับประหยัดน้ำมันดูแลง่ายแล้วก็ ราคาไม่แรงคันนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆใช้ สี่ถึงห้า คนแต่สี่คนสบายสุดๆนะครับ ได้ทั้งมีคนขับแล้วก็ได้ทั้งขับเองพร้อมใช้แบบนี้สนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นไว้หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับผมโทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายอยู่นะคันเดิมไม่ได้ใช้เอามา turn ก็ได้คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งช่อง No Name และ Car Banana นะครับสองช่องของเราครับผมฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับเป็นกำลังใจด้วยทั้งสองช่องของเราเลยครับ No Name กับ Car Banana วันนี้ดูขอตัวก่อนแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ